โอ้โห พระเอกดังขึ้นแท่นมหาเศรษฐี ลงทุนไม่ถึงปีโกยเงินหมื่นล้าน หากเอ่ยชื่อไรอัน เรย์โนลด์ เชื่อว่าหลายคนก็คิดถึงภาพของเขาในบทบาทการเป็นนักแสดงของวงการบันเทิงระดับโลก เจ้าของผลงานฮอตฮิตอย่าง เดดพูล ความเป็นจริงแล้วไรอัน เรย์โนลด์ วัย 46 ปี ยังเป็นนักลงทุนที่มีวิสัยไกล พิสูจน์ได้จากช่วงเวลาไม่ถึง 4 ปี ทำเงินจากการขายหุ้นในบริษัท 2 แห่งที่เขาลงทุน เป็นเงินกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์ หรือ 72,600 ล้านบาท บริษัทเครือข่ายโทรคมนาคม ผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือ มีสำนักงานใหญ่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ระหว่างปี 2561 ถึง 2562 โดยถือหุ้น 25% แล้วบริษัทสตาร์ทอัพแห่งนี้มีมูลค่าสูงถึง 1.35 พันล้านเหรียญสหรัฐ ราว 49,000 ล้านบาท เมื่อบริษัท T-Mobile เข้าซื้อกิจการ ทำให้เรโนรับทรัพย์ไปกว่า 300 ล้านเหรียญสหรัฐ ราว 1,890 ล้านบาท ผมไม่เคยคิดฝันว่าจะได้เป็นเจ้าของบริษัทเครือข่ายไร้สาร แน่นอนว่าไม่เคยคิดฝันว่าจะขายมันให้กับ T-Mobile ชีวิตเป็นเรื่องแปลก และผมก็ภูมิใจ ดีใจสุดๆ พระเอกดังทวีตเมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ระหว่างปี 2560 ถึง 2563 รายได้ของ Mint Mobile เพิ่มขึ้นเกือบ 50,000% โดยสมาชิกจำนวนมากสมัครใช้บริการเพราะไรอัน เรโนลด์ ย้อนไปเมื่อปี 2563 เรโนลด์ยังเคยทำเงินจากการขายกิจการเหล้ายินแบรนด์ Aviation American Gin ที่ซื้อมาเมื่อปี 2561 ให้กับ Diageo บริษัทยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทำกำไรได้ 600 ล้านเหรียญสหรัฐ ราว 21,780 ล้านบาท เรโนลด์เคยให้สัมภาษณ์นิตยสารเกี่ยวกับการลงทุนว่า คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จในสิ่งใด หากคุณไม่กล้าเสี่ยง ข้อมูลของ Forbes เมื่อปี 2563 เรโนลด์ก็คือนักแสดงที่มีค่าตัวสูงสุด อันดับ 2 ของโลก ได้รับเงินค่าเหนื่อยต่อภาพยนตร์หนึ่งเรื่องกว่า 20 ล้านเหรียญสหรัฐ ราว 726 ล้านบาท เป็นรองดเวย์น เดอะร็อก จอห์นสัน จากที่แรกเข้าวงการตอนเป็นวัยรุ่นเมื่อปี 2534 เรโนเล่าว่าได้ค่าตัว 150 เหรียญ ราว 5,445 บาท ทั้งยังเคยทำงานพาร์ทไทม์เป็นคนส่งหนังสือพิมพ์มาก่อน